เรามาดูสรุปพระราชกฤษฎีกานะครับว่าด้วยหลักเกณฑ์และวิธีการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี พ.ศ. 2546 กันนะครับ ต่อมานะครับหมวด 3 การบริหารราชการเพื่อให้เกิดผลสัมฤทธิ์ต่อภารกิจของรัฐนะครับโดยทำให้เกิดผลสัมฤทธิ์เนี่ยก็จะประกอบไปด้วยการจัดทำแผนปฏิบัติราชการนะครับก็จะจัดทำเป็นแผนปฏิบัติราชการเนี่ยในฉบับใหม่นะครับจะเป็น5ปีแล้วก็ต้องมีการบูรณาการนะครับซึ่งการบูรณาการนั้นอย่างภารกิจของหน่วยงาน A นะครับกับภารกิจของหน่วยงาน B เนี่ยที่มีความใกล้เคียงกันจะต้องบูรณาการกันเพื่อให้เกิดประโยชน์ในการปฏิบัติให้เกิดผลสัมฤทธิ์นะครับแล้วก็ในการจัดทำคำรับรองในการปฏิบัติราชการนะครับเพื่อให้บรรลุผลต้องกำหนดมาตรการให้มีการจัดทำคำรับรองในการปฏิบัติราชการที่เรียกว่า Performance Agreement นะครับหรือว่า PA แล้วก็กพลนะครับจะเสนอคณะรัฐมนตรีนะฮะโดยการเสนอนั้นจะต้องทำเป็นลายลักษณ์อักษรและอื่นๆนะครับ